วันพระราชทานธงชาติไทยนะครับที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 เราก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันนะโดยข้าราชการในสังกัดสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 นะครับก็ได้เข้าร่วมแสดงความจงรักภักดีและก็ถวายความเคารพในโอกาสวันพระราชทานธงชาติไทยครบรอบ 108 ปี ประจำปี 2568 นะครับ โดย ดร.ธีรพงษ์แพชรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 พร้อมกับคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่นะก็ได้รวมกันจัดพิธียืนเคารพธงชาติไทยและก็ร้องเพลงชาติไทยอย่างพร้อมเพรียงกันในเวลา 8 นาฬิกานะครับณบริเวณหน้าเสาธงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศชายธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2460 ก็เป็นที่มาของการกำหนดให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทยนั่นเองค่ะ
ในการเข้าร่วมพิธีครั้งนี้นะครับมีผู้บริหารและก็ข้าราชการสำคัญนำทีมอย่างพร้อมเพรียงนะครับประกอบด้วยนางสาวนภัสสุมโนผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุริโยเกือสกุลผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และก็ลูกจ้างในสังกัดทุกคนนะครับเพื่อแสดงออกถึงความรักชาติความสามัคคีและก็ความภาคภูมิใจในสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติไทยนั่นเองครับ